สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคันนี้นะครับ คันนี้จะเป็น Honda นะครับเวฟร้อยนะครับ ปัญหาของมันก็คือว่า สตาร์ทยากนะครับ สตาร์ทยากแล้วก็พอติดแล้วมันก็ดับนะครับ พอติดแล้วแล้วก็ดับ แล้วทีนี้มันก็ดับดับติดติดนะครับ สตาร์ทยากอยู่นะครับ เบื้องต้นนะครับเราก็ได้ทำการล้างคาบูเรียบร้อยแล้วแล้วนะครับ ได้ทำการล้างคาบู เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ประกอบเข้าไปนะครับ แต่ว่ามันก็ยัง เร่งไม่ได้สตาร์ทยังไม่ค่อยติดนะครับ ทีนี้เราได้ทำการ drain น้ำมันที่อยู่ตรงสายตรงนี้นะครับ น้ำมันเนี่ยช่วงแรกมันออกมาดีอยู่นะครับ พอมันออกมาสักพักหนึ่งมันก็จะไม่ไหลอีกแล้วนะครับน้ำมันไม่ไหลนะครับ เอ่อเราก็ได้ทำการแก้ไขตัวลูกลอยนะครับ ลูกลอยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้ ก็เลยได้มาทำการดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือว่าเป็นก๊อกน้ำมันนะครับ ตัวนี้เป็นก๊อกน้ำมัน ส่วนตรงนี้จะเป็นไส้กรองนะครับ ไส้กรอง ไส้กรองน้ำมันอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำมันให้เพื่อนๆดูนะครับ ตรงนี้ผมปิดไว้นะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ น้ำมันแทบจะไม่ไหลเลยนะครับ ไหลนิดเดียวนะครับ แบบนี้ก็คือว่าน้ำมันเนี่ยมันจะลงมาไม่เต็มที่นะครับ มันจะทำให้รถเราสตาร์ทไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำมันมันจะลงมาไม่พอนะครับ ไม่พอที่เครื่องจะใช้นะครับ เห็นไหมครับ ไหลมานิดเดียวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไส้กรองตันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเบื้องต้นผมได้ทำการถอดมาเป่าไส้กรองแล้วนะครับ เอ่อเป่าไส้กรองโดยที่ยังไม่ได้ถอดไม่ได้ถอดไส้กรองนะครับ แต่ว่าเป่าเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดไส้กรองมาตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าไส้กรองมันตันหรือเปล่านะครับ ก็คือว่าเปิดน้ำมันแล้วนะครับ น้ำมันไม่ไหลเลยนะครับ แต่ว่าก๊อกน้ำมันปกตินะครับ ก๊อกน้ำมันไหลดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดไส้กรองแล้วก็มาตรวจสอบกันนะครับ เดี๋ยวถอดไส้กรองเลยดีกว่า ถอดไส้กรองให้ดูเลยนะครับ ตอนแรกผมก็ได้ทำการเป่าไปแล้วนะครับ ดูสิครับ น้ำมันไหลลงเอ่อ ถ้วยอยู่นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเปิด เดี๋ยวผมจะเอ่อ เอาละเดี๋ยวผมจะเปิดก๊อกน้ำมันนะครับ ดูซิว่ามันน้ำมันมันจะไหลหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขวดรองไว้นะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะเปิด นี่เลยนะครับ ก๊อกน้ำมันนี่โอเคอยู่นะครับ ไม่มีปัญหา น่าจะเป็นตัวไส้กรองนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดไส้กรองมาตรวจเช็คดู คันนี้นี่ก็คือว่าน้ำมัน เป็น เป็นเกี่ยวกับเอ่อก๊อกเอ่อตัวไส้กรองนะครับ เดี๋ยวจะถอดไส้กรองมาดูนะครับ ไส้กรองก็ไม่มีอะไรนะครับเพื่อนๆ ดูสิครับไส้กรองนี่ก็ปกตินะครับ แต่ว่าทำไมมันไม่ออกนะครับสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะเป่าตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เวลาที่มันผ่านไส้กรองตัวนี้มันก็ไม่ไหลนะครับเดี๋ยวเราจะเป่าออก ไส้กรองน่าจะตันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำล้างดู ไส้กรอง ไส้กรองมีปัญหานะครับเพื่อนๆ คันนี้ไส้กรองมีปัญหานะเดี๋ยวเราจะ เป่าอีกทีหนึ่ง ปกติไม่ค่อยเจอนะครับที่ไม่มีปัญหาตรงไส้กรอง ปกติเราเป่าแล้วมันก็แล้วนะครับแต่คันนี้คือ เราเป่า เราเป่าโดยที่เราไม่ได้ถอดออกมานะครับ มันดันไม่ไหลนะครับ คันนี้เล่นผมสักนานเลยนะครับเป็นวันเลย เอาละเดี๋ยวเรามาเทสดู เอาละเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปแล้วก็มาดูอีกทีนะครับ ว่ามันจะไหลดีหรือเปล่า คันนี้เล่นผมนานเลยนะครับเป็นวันเลย ทาจาระบีซะหน่อยนะครับมันไม่เข้านะครับ เข้าไม่สุด โอเค ตอนแรกเนี่ยผม ได้เป่าเป่าไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ถอดออกมาเป่านะครับ ทีนี้ ปัญหามันก็คือน้ำมันมันไม่ไหลนะครับ น้ำมันไม่ไหลแล้วทีนี้มันก็ทำให้เร่งไม่ได้นะครับสตาร์ทยากน้ำมันไม่ลง เอาละเดี๋ยวเราจะมาลองอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดแล้วนะครับ โอเค มันต้องไหลแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเปิดเปิดใส่ขวดนะครับ มันต้องไหลแบบนี้มันถึงจะโอเคนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะเปิดใส่ขวด แบบนี้เลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยตอนแรกอ่ะมันมันไม่ไหลเลยนะครับ มันเลยทำให้อ่า น้ำมันไม่พอนะครับน้ำมันไม่พอที่จะสตาร์ทหรือว่าสตาร์ทได้แล้วมันก็จะเร่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำมันลงไม่พอนะครับ ทำให้เราปวดหัวไปหลายชั่วโมงเลย ถ้าแบบนี้โอเคนะครับเพื่อนๆ แบบนี้ก็คือโอเคนะครับ ไหลปกตินะครับ เห็นไหมครับ เอาละเดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขัน รูระบายน้ำมันนะครับ ดูซิว่าน้ำมันไหลดีหรือเปล่านะครับ นี่เลยนะครับ น้ำมันไหลดีอยู่นะครับ ถ้าเกิดแบบนี้ก็โอเคนะครับ เบื้องต้นนะครับ ตอนแรกที่ผม ได้ทำการแก้ไขล้างคาบูเสร็จเนี่ยมันก็ไหลดีอยู่นะครับ แต่ว่าพอขี่ไปสักพักหนึ่งมันดันไม่ไหลนะครับ ก็เลยได้ทำการ ถอดมาแก้ไข ไส้กรองน้ำมันนะครับ ถอดมาแก้ไขไส้กรองน้ำมัน นะครับ คันนี้ก็ล้างคาบูด้วยนะครับ เปลี่ยนไส้กรองอากาศด้วยนะครับ ไส้กรองอากาศเปลี่ยนแล้วนะครับ ดูสิครับ ไส้กรองอากาศก็เปลี่ยนแล้วนะครับ ล้างคาบูก็ล้างแล้วนะครับ มันก็ยังไม่หายสรุปเป็นที่ไส้กรองนะครับ ก็แก้ไขไส้กรองล้างเป่าไส้กรองนะครับ เดี๋ยวมาเช็คดูอีกทีนึง โอเค ถ้าไหลแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ปกตินะครับ แต่ตอนแรกเนี่ยมันไม่ไหลเลยนะครับ